โหว้า สวัสดีค่ะทุกคนหันจิเมมาโชเตะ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 เอาอยู่สิเอียนี่เอาอยู่สิเอียนี่รู้สิเนี่ยตมใช่ไหมสวัสดีค่ะทุกคน คือจะบอกว่าไลฟ์นี้มันเป็นไลฟ์ออกแบบเกมเห็นไตที่เราต้องการน่ะ ก็เกมส่วนใหญ่เกมเห็นไตเมื่อก่อนที่เน่เล่นจะอยู่ใน DMM เมื่อก่อนอะโลโก้มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เขาเรียกว่าเวอร์ชันแบบเวอร์ชันปกติ แล้วทีเนี้ยเวอร์ชันเด็กดีของพวกเน่อะมันแปลว่าเวอร์ชันเห็นไตเว้ย คือถ้ามันเป็นเวอร์ชันเห็นไตมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็จะมีแบบอย่างนี้กำกับ
แช่แช่
ถ้าสมมติว่ามีฝาแฝดจริงๆอะถ้ามันเป็นเนื้อเรื่องอะมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ ทีนี้มันก็จะมีแท่งปริศนาอยู่ตรงนี้ และทีนี้อีกคนหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็แบบมันจะเป็นภาพมุมสูงอะมันจะเป็นภาพมุมสูงแบบว่า มองลงไปอะไรเงี้ย <laughs> อะไรกันอะบิ๊กไบค์เหรอ น้องคิดในใจว่าจะใส่เข้าไปยังไงกันล่ะเนี่ยโอ้โหพลังแห่งหมีช่องเรานี่มันรุนแรงจริงๆว่ะทุกคนรถวีหวอผ่านไปเต็มเลย